ล้างถ้วยชามก่อนนะคะ ล้างได้มือเจเนาะ ล้างได้เจเดียวแบบ ล้างถ้วยชามก่อนโอ้บกมากันเลย อันนี้กินเอาซะเอา จะได้ไม่กินเลยนะ เอาเลย ไปวัดไหนก็ต้องล้างก่อนนะถึงจะกลับนะคะ ก็คือ
ไม่
นี่ค่ะ โทษได้ไหมคะ
เออ
เดี๋ยวจะงานว่าไปที่ไทยไปรุ่นกันเนี่ย คือพ่อจะมาในสเรตลอดเลย
ฮะ
เออไปเชื่อเออมันให้ เออมันนะ
เออในก็แค่ไปที่ก็เรื่องคนน่ะไหน
เออ กาบุญโพแล้วเนาะ
เออเราโทษเนาะ
แต่อันนี้ค่ะ เรากัน บางคนก็ไม่สะดวกบางคนด้วยอายุอานามนะ
เออ ตาอะไรปตะกุดในกาเป็นน่ะเพิ่มหน้าเลย
ฮะ
เออ
พวกมันนะ
เพิ่มหน้าช่วยเป็น
ไม่หัก
เออ
เพื่อนนำค่อยโป๊ะนอนหนึ่งจากเนาะ
เออไม่ก็
เพื่อนมาก็
จุเชียงในที่อาคือนึกดี
มันก็จ้องมันที่ก็จ้องตอนเช้าแล้วก็เฟ้เนาะ
อันตัวนี้ฮะ
ฮะ
ใครต้องปะไม่ไปลงตัวดิ
ฮะ
เออ มีโจปะดึงแล้วบองดึงโจ
อ๋อ
มีช่วยจุนเล็บแต่ก็ช่วยวะจะดึงเลย
ฮะ
เพราะ
นี่เนาะ
มันมี งบดิเบน
เออวัดวัดที่อิสโบแล้ว
อันนั้นพัวอย่างที่ตะนูเขามี ล็อก
อืม
แต่เราจะซอดพัวล็อก
ติดมือ
กันนะพ่อมามี
ฮะ
ล็อก ทำต่อไปมันซื้อเนาะ
ไม่เห็นนะ ดีดี
ไปเห็นแต่ตาเป็นไงกินนะ
เป็นไงกับตอนไง
เป็นไงตาเป็นไงกิน
เออ
เป็นไง เป็นไงที่ยี่เลย
อืมดีดี
มาคอยแซง
ฮะ
อืม แต่เขาเบิ่น เราเขาเบิ่นไอ้ที่ตั้งไอ้ตั้งที่ตั้งเลยนะ
อืม
จ้าเฮ้ ว่ามีไอ้ยาคูออก
เออ
เวลามียาคูออก
วัดโคต้าเนี่ยมีจะมาอีกนะคะ
มาง่ายนะ
มีวัดเดียวนี่เนาะ
จ้า
มีวัดเดียวนี่ ตามไปคุยนะ ก็ได้ไปจำมาอยู่เลย เราเลือกไปโซ่ที่วัดไปแหละ
เออ
มีกัน
เป็นมาเปอะกะอ่ามีเหรอกูอุ้ยสาไหนนะพี่ขึ้นเนาะ
โอ้โห เออ ไม่หา
เออ ใช้ ในนอเกียที่เลี้ย
อืม
นอบุญเกียเป็นมือ
เจ็ดโมงเจ็ดโมงห้าเจ็ดโมงห้า
โอ้แล้วเมืองวัดโพวัดมีเมือกเลือที่ปะไปจะเติมพนามพอดี
อืม หกโมง เจ็ดโมงอ่ะไม่ช่วยแล้วเจ็ดโมงเลยหกโมงครึ่ง
เออ ช่วงก่อนพูดอะไรที่โอ้บุญตั้งใจเต็มมือตู
เออมาซักได้
เออ
สุดยอดเลยได้สิได้
น้องโจะเต็มมือรู้กี่
จะให้ใจกี่ก็หกโมง เนาะบิณฑบาตสิดิ
เออ
นั่งปนอนโปพัดมาซะนั่งปนอน
เออ
ก็คงนั่งเดี๋ยว
อันไปสั้นเน่า ในจะมีดอกเนาะสั้นเจ็ดโมงครึ่งดู ก็เสือก็กลัวเพื่ออ้อมหิน
วัดในกับนี้คือมองอยู่ได้บางมองแล้วก็ความรักดีบางมอง ได้อีกให้ได้แล้วแต่มองได้
เออ
บางมองกันปันปันจะเอ๊ะโปเลยก็มี
เออ
เม่นเลยป่ะ
เออ
อันก็เม่นไม่ได้ทีนะเออเลย จะได้เป็นได้เยอะหรอก
เออ
แต่ว่า
บัดเปิดโลนเจอแล้วดัง
เมน แสดงมาดังแบบไปใส่ที่ตุก
เออ
ให้มุดให้จะให้เรียนรู้อยู่ให้ดังไปนะ เออจะมาไงปั่นนวลใช่ไหมจะมาตุ่มจะให้ใจให้มือแม่ได้
เออ
ให้จะเป็นจะฟังจะได้ โอ้แสดงให้ไปกระเทียนเลยละโบ
ที่ในอะไรกะ ที่ก็ไม่ค่อยปะดอกเปิดแล้วอยู่หอมอะไร
ฮะ
ไม่ค่อยเปิดอยู่หอมอะไร
ฮะ
เออ
เอาเท่าเฮีย
เมื่อมาเธอสั่งเธอสั่งวิวเธอทำไปสั่งกำแพงวัดเลย
ฮะ
ออมเธอก็ออมวิวทำอ้อมวัดเฮ้ยไหนมีกำแพงเลยนะ
อ่อนผิว
อ้อมวิวตัว
เออ
อืม ทำไปสร้างในกูที่เขา
อืม
ปัจจานเหี่ยวพี่ พวกหนึ่งที่เขาก็ไม่ค่อยพวก
อ่า
เออ แต่คุกที่ในตะบุญเราก็สิมาอนตะ
อ่ะ
ฉันมาอึดมาอิดอัน กรรมการมีกุดหอย
โอ้
ก็จะหบุญตะอะไรเลย
อืม
เอออะไรมาดังอะไร ไปสในสกีเนาะ
อืม
อะไรมาดังเนี่ยอะไรเอิญเหาะเนาะ
นี่นะ
แต่ไปเนี่ยนะ เราจิไปไอ้ที่ กันไปไม่อิดอันกรรมการจะกุดหอยเราไปไม่ต้องตะหนูสกี
นี่เนาะ
เออ เพราะว่า อีกุดหอยมันมีมาก้อนเจ้าอย่างนี้
อืม
เป็นไห้เลย
อืม จะสิ้นเด้อดอน แม่พูดกูว่าไหน ตรงนี้ ว่า เสร็จสิ้นนะ เก็บนะคะเก็บถ้วยชามเรียบร้อย คลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้นะคะฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้มาดามมาพูดทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ฝากคอมเมนต์ใต้โพสต์ติชมก็ได้สวัสดีค่ะ มืดจังเลยอ่ะ
เราเป็นที่ไหนนี่เราเป็นที่ไหนนี่นะเปิ้ลเราอีบุญกุดนี่
อ๋อเป็นอะไร อ๋อพูดรู้เนาะว่า
นะ